สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมโปรกายเจนิพัฒน์สุรบุตรนะครับกับ Swing Tip สัปดาห์นี้ครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเรื่องของการพัตต์นะครับปกติเวลาเรา Swing Tip เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นพัตต์ใช่ไหมวันนี้ผมจะเอาทิปดีๆมาฝากนะครับสำหรับนักกอล์ฟที่มีปัญหาในการพัตต์ปกติเนี่ยเวลาเราพัตต์นะครับเราจะพัตต์ให้โดนกลางหน้าไม้ถูกไหมครับแต่สำหรับนักกอล์ฟบางท่านที่พัตต์แล้วมีปัญหาในการที่ควักบ้างโดนร่างลูกบ้างโดนตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างปลายไม้บ้างขอบบ้างนะครับลองสังเกตตัวเองดีนะครับว่ามีปัญหานี้หรือเปล่าเวลาพัตต์เนี่ยมีปัญหาในการที่เราควักข้อมือขึ้นตรงนี้มาหรือเปล่านะครับผมซึ่งเวลาพัตต์เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับข้อมือจะควักอย่างนี้จะลากออกไปเสร็จปุ๊บแล้วควักข้อมือตีอย่างเงี้ยสังเกตตัวเองดีๆว่ามีปัญหานี้หรือไม่นะครับวันนี้ผมมี drill ดีๆมาฝากในการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับผมซึ่งจะทำให้การพัตต์เนี่ยดี loft มากขึ้นโดนกลางหน้าไม้มากขึ้นแล้วสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับผม หรือก็คือเวลาเราพัตต์นะครับเราจดพัตเตอร์ปกติเลยเราก็จับมือซ้ายนะครับ สำหรับคนที่จับ cross hand หรือจับแบบปกตินะครับสามารถทำได้เลยไม่มีปัญหานะครับผม คือจับเนี่ยพอจับมือซ้ายเข้าไปนะครับปุ๊บแล้วเราก็จับมือขวาโดยที่ให้ลูกกอล์ฟเนี่ยมันอยู่ในอุ้งมือขวาแบบนี้นะฮะแล้วก็จับไม้ปกตินะครับเราพัตออกไป การพัตต์แบบนี้นะครับมันจะช่วยให้ท่านนักกอล์ฟนะครับพัตต์แล้วการที่ใช้มือขวาเนี่ยมันจะน้อยลงแล้วจะทำให้การที่เราพัตต์เนี่ยมือซ้ายเนี่ยมันโฮออกไปได้มากขึ้นแล้วทำให้พัตเตอร์เนี่ยมันดี loft เข้ามาแบบนี้ ซึ่งพอมันดี loft เข้ามาอย่างเงี้ยเวลาพอมันโดนนะครับมันจะทำให้โดนเนี่ยหน้าพัตเตอร์จะโดนลูกก่อนที่ขอบไม้ด้านล่างมันจะควักขึ้นมาโดนนะครับผมเอาใหม่นะครับผมนะฮะจดพัตเตอร์ปกติเลยนะครับ แล้วก็จับ แล้วก็เอาลูกกอล์ฟเนี่ยวางไว้ในอุ้งมือขวาแล้วก็พัตต์ไป ครับผม แบบนี้นะครับผมพอฝึกลูกแบบนี้ไปได้สักพักนะครับก็ลองมาทำดูโดยที่ จับปกติเลยแล้วให้ feel มือขวาเนี่ยเบาๆอย่าให้มือขวามันควักออกอย่างนี้นะครับผม จะเห็นได้ว่ามือขวาเนี่ยมันเลิกควักไปเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม